สวัสดีค่ะ ก็พบกันอีกแล้วนะคะ NAS ลพบุรีนะคะเมื่อวานสิงห์บุรีวันนี้ลพบุรีนะคะก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะชื่อนะคะ ร้อยโทหญิงวรัตยาแย้มสุขนะคะปัจจุบันนะคะรับราชการทหารที่โรงเรียนเตรียมทหารจังหวัดนครนายกค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ upline ผู้เปิดโอกาสนะคะและนำเข้าสู่ธุรกิจแอมเวย์ที่ยิ่งใหญ่เลยนะคะ นักธุรกิจแอมเวย์ระดับเพชรน้ำสองผู้สถาปนาพันโทสุภพแก้วชนิดค่ะ วันนี้นะคะก็ได้รับหน้าที่มาพูดแผนการตลาด บนนี้บนเป็นแผน A4 นะคะเป็นแผนขององค์กรของเรานะคะองค์กรลูกลิงองค์กรของเราชื่อองค์กรลูกลิงนะคะเดี๋ยวเราจะอาจจะได้ฟังวันนี้ตอนจบนะคะว่าลูกลิงมาจากไหนอะไรยังไงนะคะแต่ว่าเนี้ย upline เราเป็นคนคิดขึ้นมาใช้แผนนี้ง่ายๆในการสปอนเซอร์พูดแผน A4 สาธิตสินค้าอุปกรณ์ง่ายนิดเดียวมีแค่กระดาษ A4 แล้วก็ดินสอวันนี้นะคะจะมาเข้าสู่หัวใจสำคัญเลยนะคะเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไร ใช้เวลาแค่โฟกัสแค่10 นาทีเท่านั้นนะคะ ขอให้ตั้งใจฟังนะคะทุกท่านนะคะตั้งใจฟัง ปวดฉี่ก็อย่าเพิ่งฉี่กั้นไว้ก่อน นะคะหรือว่าใครจะฉี่ตอนนี้ไปได้นะคะแต่ว่าพอจบจากตรงนี้ปุ๊บ กลับบ้านก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครอยากรู้อะไรที่ดีๆมากกว่านั้นอยู่ต่อนะคะเดี๋ยววันนี้เอาเลยเริ่มเลยนะคะ เดี๋ยวขอขยับเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ โอเค10 นาทีต่อจากนี้ไป <laughs> สำคัญมากๆนะคะอย่ากระพริบตานะคะ อย่ากระพริบตานะคะ คิดตามนะคะจินตนาการตามคิดตามไปเรื่อยๆค่ะสมมุติว่าวันนี้นะคะเราจะไปซื้อของใช้อะค่ะภายในครัวเรือนของเราชีวิตประจำวันเงี้ยค่ะยาสีฟันน้ำยาล้างจานครีมอาบน้ำสบู่อาบน้ำอะไรพวกนี้ค่ะวันนี้นะคะ มันมีห้างอยู่3ห้างค่ะ ให้เราไปเลือกซื้อใช้นะคะห้างที่1ห้างที่2ห้างที่3นะคะ ส่วนตัวเราอยู่นี่นะคะ เข็นรถเข็นไปช้อปปิ้งนะคะนี่นะคะ เข็นรถเข็นไปช้อปปิ้งนะคะนี่ เหมือนคนไหมคะนะเข็นรถเข็นไปช้อปปิ้งยิ้มนิดหน่อยอารมณ์ดีห้างที่1ซื้อ100ก็จ่าย100ค่ะ ส่วนห้างที่2ซื้อ100จ่าย80เราจะเลือกซื้อห้างไหนกันคะ ห้างที่2เนาะเฮ้ยแต่มันมีห้างที่3อีกอะนะห้างที่3ซื้อ100จ่าย80เหมือนกัน แต่ว่าบวกปันผลให้ด้วย เอาห้างไหนดีคะ ห้าง3ห้างที่3ก็คือห้างนี้แหละค่ะห้างแอมเวย์ของเรานี่แหละเนาะเดือนนี้เดือนที่1เนาะเราก็เลยเริ่มจากตัวเราก่อนค่ะเราก็ทำงานที่1ค่ะ คือใช้ของนะคะ ใช้ของ ก็คือเราเปลี่ยนที่ซื้อของนั่นเองนะคะจากปกติเราซื้อของใช้ที่เซเว่นบิ๊กซีโลตัส ไม่เคยได้เงินคืนเลยใช่ไหมคะเราก็ลองเปลี่ยนมาที่ซื้อของมาซื้อที่ห้างที่3ของเรานี่เองนะคะเริ่มจากตัวเราค่ะ นะคะคุณแล้วกันทุกคนในห้องนี้นะคะคุณนะคะเดือนนี้คุณซื้อของใช้ทั้งครอบครัวเลย 1,000 นะคะพอคุณซื้อของมาแล้วปุ๊บอุ้ยรู้สึกยาสีฟันของแอมเวย์มันใช้ดีมากเลยประหยัดมากเลย ใช้ได้อะไรตั้ง8เดือน ลูกกิ้งก็8เดือน จริงๆค่ะใช้แล้วคนเดียว8เดือนจริงๆพอใช้แล้วประทับใจมันประหยัด ก็ชวนเพื่อนค่ะเอาความประทับใจเนี่ยค่ะไปเล่าชวนเพื่อนเราก็ทำงานที่2ค่ะ ชวนเพื่อนชวนคนนะคะชวนคนชวนใครล่ะ ก็ชวนเพื่อนของเราอะค่ะที่เรารู้จักที่เราสนิทก่อนนะคะชวนเขาคุยเรื่องห้าง3ห้างเนี่ยค่ะให้เขาฟังคิดว่าเพื่อนเราอยากจะมาซื้อห้างที่3กับเราไหมคะ อยาก สมมติว่ามันมี6คนนะคะ มี6คนนี้มาซื้อของกับเรานะคะเปลี่ยนที่ซื้อของกับเรา6คนนี้ ก็ ทั้งครอบครัวก็ 1,000 นะคะ 1,000 บางครอบครัวครอบครัวใหญ่อาจจะใช้มากกว่า 1,000 ก็ได้ไม่เป็นไรหรือว่าใช้ไม่ถึงก็ได้ไม่เป็นไรแต่เป็นนี่เป็นตัวเลขสมมุติว่า 1,000 นะคะพอสิ้นเดือนปุ๊บแอมเวย์ค่ะก็คิดยอดที่เรานะคะ6คนก็ 6,000 ใช่ไหมคะ บวกกับเราอีก 1,000 ก็เป็น 7,000 นะคะ 7,000 นะคะ 7,000 เดือนนี้แอมเวย์ปันผลให้เราแล้วค่ะ 6% นะคะแปลเป็นค่าเงินบาทคูณด้วย 2.87 เอานี้คูณกันเท่ากับ 1,205 บาท ยอดเนี้ยค่ะแอมเวย์โอนเข้าบัญชีให้เราดีไหมคะดีแค่เปลี่ยนที่ซื้อของแล้วก็แถมได้เงินคืนอีก ได้เงินคืนน่ะมีที่ไหนถ้าซื้อที่โลตัสได้อะไรคะสแตมป์คูปองส่วนลด10 บาท50 บาทแต่ว่าต้องกลับไปซื้อของที่โลตัสนะแต่เนี้ยเราได้รับเงินสดเลยคุณจะเอาไปซื้ออะไรก็ได้ตามใจคุณเนี่ยค่ะดีไหมคะ มาดูเดือนที่2ค่ะ เดือนที่2เราทำงานที่3เราทำงานที่1ที่2ไปละเราทำงานที่3ค่ะ คืองานช่วยคน นะคะ ก็ยกบล็อกนี้อันนี้เหมือนเดิมนะคะ คุณก็เหมือนเดิมค่ะ ใช้ของ 1,000 เหมือนเดิม เพราะมันเป็นของที่ใช้แล้วหมดไป อะไรหมดก็ซื้อเข้ามาใหม่ อะไรไม่หมดก็ยังไม่ต้องซื้อใช่ไหมคะ ก็ เหมือนเดิมค่ะ แล้วทีนี้คุณก็ทำงานที่2มาแล้วคือชวนคนไว้แบบนี้6คนอยู่แล้วนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็เหมือนเดิมใช้ 1,000 ทั้งครอบครัวเหมือนเดิมนะคะ เดือนนี้เราทำงานที่3ค่ะ คืองานช่วยคน ช่วยใครล่ะ ก็ช่วยเพื่อนเรา6คนที่เราไปชวนเขามานี่แหละ ให้เขาชวนคนเป็นเหมือนเรา คิดว่าเพื่อนเราอยากได้เงินเหมือนเราไหมคะ อยากเราก็ไปช่วยเขาอะค่ะ ก็6คนเหมือนกันแบบนี้ค่ะ ซึ่ง6คนที่มาเนี่ยก็แค่ใช้ของทั้งครอบครัวครอบครัวละ 1,000 นะคะ จะมากกว่า 1,000 ก็ได้น้อยกว่า 1,000 ก็ได้นะคะเนี่ยค่ะ สมมุติว่าเราช่วยทุกกลุ่มเลยนะคะ บางคนอาจจะพูดเก่งมากกว่าเรานะคะ เราอาจจะไม่ต้องลงไปช่วยเลยเขาอาจจะชวนคนได้มากกว่าเรา 20-30 คนก็ได้นะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เราช่วยทุกกลุ่มเลย มาดูกลุ่มนี้ค่ะ กลุ่มนี้เหมือนเราเดือนแรกไหมคะ มีทั้งกลุ่มเท่าไหร่คะ 7,000 เนาะ 7,000 เราช่วย6กลุ่มเลย 7 6 42 42,000 ใช่ไหมคะ บวกกับเราอีก 1,000 เป็น 43,000 เดือนนี้เรามี 43,000 แอมเวย์ปันผลให้เรา 12% ค่ะ แปลเป็นค่าเงินบาทคูณด้วย 2.87 เอานี้คูณกันจะเท่ากับ 14,809 บาทนะคะ แต่ว่ายอดนี้ยังไม่ใช่ของเรานะคะ มันเป็นของทั้งกลุ่มนะคะแอมเวย์จะทำการแบ่งให้กับคนที่เราไปชวนมาก่อน เหลือเท่าไหร่ถึงจะเป็นของเรา แบ่งให้ใครล่ะ ก็แบ่งให้เพื่อนเรา6คนนี่แหละ เขาทำเท่าไหร่ เขาทำ 7,000 แบ่งคนละ 1,200 นะคะแบ่ง6คน คูณ 1,205 บาท เอานี้คูณกันจะเท่ากับนะคะ 7,230 นะคะ แล้วก็เอายอดนี้ค่ะไปลบออกจากยอดนี้ เหลือเท่าไหร่เป็นของเรา เหลือ 7,579 บาท ยอดนี้ค่ะ แอมเวย์โอนเข้าบัญชีให้เราทุกวันที่ 15 ดีไหมคะ เพิ่มขึ้นมาละเมื่อกี้1,000 กว่าบาท เดือนนี้มา 7,000 กว่าบาท เยอะแล้วเห็นไหมคะ จากการใช้ของชวนคนช่วยคนแค่นี้เองนะคะเดี๋ยวทำให้ดูอีกเดือนหนึ่งเดือนที่3นะคะ เดือนที่3เราทำงานที่3ต่อเนื่องค่ะ คือการช่วยคนต่อเนื่องนะคะ ช่วยคนต่อเนื่องนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ยกบล็อกนี้มานี่เลยนะคะ คุณใช้ของเหมือนเดิม 1,000 นะคะ คุณทำงานที่2มาแล้ว ชวนคนไว้6คนแล้วนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็เหมือนเดิมค่ะ ใช้ของทั้งครอบครัวครอบครัวละ 1,000 นะคะ แล้วเราทำงานที่3ไว้แล้ว ช่วยคนไว้แบบนี้อยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ ช่วยคนไว้แบบนี้ ช่วยทุกกลุ่มเลยแบบนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าบางคนเขาอาจจะพูดเก่งกว่าเราเราอาจจะไม่ต้องลงไปช่วยเลยเขาอาจจะชวนได้10 20 30ชวนได้มากกว่าเราเราก็ สบายไปเลยนะคะเนี่ยค่ะสมมุตินะคะเดี๋ยวนี้เราทำงานที่3ต่อเนื่องก็คือช่วยคนต่อเนื่องช่วยใครล่ะก็ช่วยเพื่อนเรา6คนนี่แหละไปช่วยเพื่อนของเขาเนี่ยค่ะที่เขาชวนคนมาเนี่ย ให้เขาชวนคนเป็นอีกทำเหมือนเราเดือนนี้เลยสอนเขาทำเหมือนเราเดือนนี้เลยนะคะก็ อีกเหมือนเดิมค่ะ6คนแบบนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะ6คนซึ่งแต่ละคนที่มาก็ใช้ของทั้งครอบครัวครอบครัวละ 1,000 เท่านั้นเองนะคะเนี่ยค่ะ1 2 3 4 5 6นะคะ1 2 3 4 5 6บางครอบครัวอาจจะใช้ของมากกว่า 1,000 ก็ได้นะคะ ครอบครัวใหญ่ก็ใช้เยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสมมตินะคะเนี่ยค่ะสมมติเราช่วยเหมือนกันทุกกลุ่มเลยนะคะสมมุตินะคะแต่ว่ามาดูที่กลุ่มนี้สมมุติเราช่วยทั้ง6กลุ่มเหมือนกันแบบนี้นะคะ กลุ่มนี้เหมือนเราเดือนนี้ไหมคะ เหมือน มียอดทั้งกลุ่มก็เท่ากับ 43,000 ใช่ไหมคะ 43,000 43,000 43,000 เราช่วย6กลุ่มเลย 43,000 คูณ 6 จะเท่ากับ 258,000 บวกกับเราอีก 1,000 เป็น 259,000 นะคะ 259,000 เดือนนี้แอมเวย์ปันผลค่ะ 21% เป็นเปอร์เซ็นต์สูงสุดของแอมเวย์แล้วแปลเป็นค่าเงินบาทคูณด้วย 2.87 เอานี้คูณกัน จะได้เท่ากับ 156,099 บาท อุ๊ย เดี๋ยวมันตกไป <laughs> โอเคนะคะ พูดถูกนะคะแต่เขียนตก 156,099 บาทนะคะแต่ว่ามันเป็นของทั้งกลุ่มนะคะ เป็นของทั้งกลุ่มแอมเวย์ก็จะทำการแบ่งก่อนแบ่งให้กับคนที่เราไปชวนมานี่แหละค่ะแบ่งเท่าไหร่คะเขาทำกลุ่มละ 43,000 ก็แบ่งคนละ 14,809 บาท6คนคูณ 14,809 บาทอันนี้คูณกันจะได้เท่ากับ 88,854 แล้วก็เอาอันนี้ค่ะไปลบออกจากยอดนี้ เหลือเท่าไหร่เป็นของเราเหลือเท่าไหร่คะ 67,245 เนี่ยค่ะ ยอดเนี้ยค่ะ แอมเวย์โอนเข้าบัญชีให้เราเยอะไหมคะ เยอะหรือยังคะเยอะ นะตั้งแต่พูดมามีคำว่าขายไหมคะ ไม่มีนะ มีแค่ใช้ของชวนคนช่วยคนเท่านั้นเองนะคะถ้าสมมุติเราขายทำงานขายเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ก็เพิ่มค่ะตรงนี้ค่ะเพิ่มขึ้นนะคะ เห็นไหมคะว่า ครอบครัวหนึ่งอ่ะใช้ของแค่ 1,000 เองค่ะ บางครอบครัวอาจจะใช้ 3-4 พัน 5,000 ขึ้นไปถ้าใช้มากตรงนี้ก็เพิ่มนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเราชวนคนแค่6คนเองอ่ะ ชีวิตเราทั้งชีวิตไม่รู้จักคนแค่6คนแน่นอนใช่ไหมคะต้องรู้จักคนมากกว่านั้นชวนมากตรงนี้ก็เพิ่ม ดีไหมคะดีเนี่ยค่ะใช้ของชวนคนช่วยคนอ่ะทีนี้ พี่ๆในห้องนี้อาจจะบอกว่าอุ้ยมาทีหลังเก๋อ่ะจะมาสมัครต่อเก๋อ่ะเฮ้ยมันเป็นลูกโซ่หรือเปล่า เป็นพีระมิดหรือเปล่ามาทำให้เก๋รวยหรือเปล่าเนี่ยอะไรทำนองนั้นนะคะคำว่าลูกโซ่เนี่ยคือคนที่มาก่อน ไม่ทำอะไรเลยแต่ก็ได้เยอะใช่ไหมคะส่วนคนมาทีหลังเนี่ยทำมากเลยแต่ได้น้อยนะคะมาดูกันค่ะว่าแผนของแอมเวย์เรายุติธรรมไหมนะคะ อ่ะมาดูนะคะนี่คือ A ค่ะ A เขามาก่อน A ก็ไปเชิญเพื่อนเขาชื่อ B นะคะ ส่วน B ก็มาชวนคุณทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ค่ะ นะคะ อ่ะเห็นไหมคะว่าในที่เนี้ยคุณมาทีหลังเลยใช่ไหมคะส่วน A เนี่ยมาก่อน ถ้าเกิดเป็นลูกโซ่เนี่ยใครได้เยอะคะ A เนาะทีนี้มาดูกันค่ะเดือนนี้ A บอก ฉันไม่ซื้อของอะไรใช้เลย A ก็มี0นะคะ ส่วน B ใช้เหมือนเดิมค่ะ 1,000 นะคะ ส่วนเรา วันนี้ฟังแผนแล้วเจ๋งไหม กลับไปพูดแผนสาธิตสินค้าสปอนเซอร์ดะเลย 10,000 มียอด 10,000 อ่ะ 10,000 เวลาแอมเวย์จะคิดยอดที่ใครนะคะเขาจะรวมยอดทั้งหมดจากล่างขึ้นบนขึ้นไปหาคนนั้นสมมุติว่าเขาจะคิดยอดที่ A แอมเวย์ก็ต้องคิดยอดจากล่างขึ้นบนขึ้นไปหาคนนั้นก็เท่ากับว่า 10,000 บวก 1,000 บวก 0 เท่ากับว่า A มียอดทั้งกลุ่มก็ 11,000 ใช่ไหมคะ แอมเวย์ก็ปันผลค่ะ 6% แปลงเป็นค่าเงินบาทคูณด้วย 2.87 เท่ากับ 1894 B ก็เหมือนกันค่ะ แอมเวย์คิดยอดที่ใครก็ต้องรวมยอดทั้งหมดจากล่างขึ้นบนขึ้นไปหาคนนั้น 10,000 บวก 1,000 B ก็มียอดทั้งกลุ่ม 11,000 กันใช่ไหมคะ 6% ค่ะ คูณ 2.87 นะคะเท่ากับ 1894อ่ะมาดูที่เรายังไม่ได้ไปชวนใครเลยก็ 10,000 นะคะ นี่นะคะเราก็มียอด 10,000 นะคะ 6% นะคะแอมเวย์ปันผลให้เรา 6% นะคะ เท่ากับ 1722 เวลาแอมเวย์จะคิดยอดที่ใครเขาจะรวมยอดทั้งหมดจากล่างขึ้นบนขึ้นไปหาคนนั้น แต่เวลาแอมเวย์จะแบ่งเงินให้ใครเขาจะต้องแบ่งให้กับคนที่คนคนนั้นไปชวนมาก่อนทุกครั้งเสมอ เหลือเท่าไหร่ถึงจะเป็นของเราของคนนั้นใช่ไหมคะก็อย่างเช่นแอมเวย์จะแบ่งเงินให้ A ใช่ไหมคะ ก็ต้องมาแบ่งให้ B ก่อนใช่ไหมเพราะว่า A ชวน B มาใช่ไหมคะ A รับ 1894 B ก็รับ 1894 คิดว่า A เหลือเท่าไหร่คะ0ใช่ค่ะ B ก็เหมือนกันค่ะ B เขาไปชวนเรามาเราทำเท่าไหร่คะเราทำ 1,722 บาทแอมเวย์ก็ต้องแบ่งให้เราก่อน เราคิดว่า B เหลือเท่าไหร่คะ B เหลือ172 บาทเห็นไหมคะ เห็นไหมคะว่ามาก่อนมาหลังมาหลังสุดไม่เกี่ยวนะคะ ใครทำมากได้มากใครทำน้อยได้น้อยใครไม่ทำก็ไม่ได้เลย ทำในที่นี้ก็คือใช้ของช่วยคนช่วยคนเนี่ยค่ะทำแค่นี้ ดีไหมคะ ยุติธรรมไหมคะ ยุติธรรมนะคะเนี่ยแอมเวย์ยุติธรรมจริงเราทำเท่าไหร่เราก็ได้เท่านั้นนะคะไม่ต้องไปกลัวว่าเราจะทำให้ upline รวยนะคะไม่ต้องกลัวเลยนะคะเนี่ยค่ะก็มาดูอีกข้อนึงเมื่อกี้เราทำงานไป3ข้อแล้วข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4ก็คือหัวใจหลักสำคัญเลยของแผนนี้เหมือนกันก็คือ เรียนรู้ค่ะ เรียนรู้ที่ไหนคะก็ที่ center แล้วก็งานอย่างนี้ค่ะที่เราจัดให้ center เนี่ยก็จะเป็นอาทิตย์ละครั้งนะคะช่วงทุ่มหนึ่งถึง3 ทุ่มก็ว่ากันไปแล้วแต่ว่าที่ไหนเขาจะจัดนะคะแล้วก็งานแบบเนี้ย เราจัดกันเดือนละครั้งเนี่ยค่ะเราสามารถเข้าเรียนรู้ได้แบบนี้เลยง่ายๆนี่คือรายได้ข้อที่2ข้อเดียวนะคะ ข้อที่2ข้อเดียวนะคะ รู้ไหมคะว่ารายได้ของแอมเวย์ค่ะมี10ข้อ นะคะมี10ข้อวันนี้คนใหม่เยอะไหมคะขอมือคนใหม่หน่อยค่ะที่ยังไม่เคยฟังแผนเนี้ย อ๋อเยอะมากเลยนะคะอ๋อ <laughs> เมื่อวานพี่ฟังไปแล้วนะคะเนี่ยค่ะก็คือรายได้ของแอมเวย์มี10ข้อ มีตั้งแต่รายได้ข้อที่1เนี่ยก็คือซื้อมาขายไปก็เท่ากับว่ารายได้แบบรายวัน ส่วนรายได้แบบข้อที่2เนี่ยคือข้อที่2นะคะ รายได้รายเดือน ข้อที่2ถึงข้อที่5เนี่ยก็คือรายเดือน ส่วนข้อที่6ข้อที่10เนี่ยคือรายปี เห็นไหมคะว่างานอะไรมีรายได้ให้เราอ่ะทั้งรายวันรายเดือนรายปี มีแอมเวย์ค่ะสุดยอดไหมคะ สุดยอดงานประจำเราก็รับแต่รายเดือนรายเดือนรายเดือน ทำไปทำมาก็ยังไม่แซงอันนี้สักทีหนึ่งแต่แอมเวย์ทำ3 ถึง 5 ปีได้เนี่ยค่ะดีไหมคะเฮ้เนี่ยก็จบแผนละเดี๋ยวจะมาต่ออีกนิดนึงค่ะนะคะจบจากตรงนี้นะ ผ่านไปนะคะ